อืมบ่ยอมไปยอมบุกโผล่มาจากห้องสิด่า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เป็นจั่งใดน้อคือสิเล่นถูก
อันตรายด้วยเนี่ยอันตรายได้มาเล่นน้ำกันเนี่ยข่อยก็ย่านอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเพียไปว่าไปสิไป
แต่ข้อยขี้ย้านข้อยแล้วว่าเด้อ
เออบ่อยากหรอกว่ะ
หกสี่สอง
อืม
ติดกะติดกะรักษาขนาดเนาะ
สี่สี่ หก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปนี่ก็สิแวะๆเอานะตรวจอยู่อนามัยคนละอันกับผู้อยู่ห้อง
ฟรีบ่
แม่น
เอามาให้ได้เป็นยังเพื่อนนี่
ต้องเอาบัตรประชาชนไปเดะ
ดิ
บัตรประชาชนลาวเขาจะเอาบ่ยายเจ
ไปไปหอดผูกอะไปเอาอยู่ในเซเว่นอยู่สี่สิบห้าบาทถือสิบ่ถือคู่มื้อนี่อยู่ในตู้นี่ก็มีหั่นดิ
อืม หาเอี่ยว
ข้อยก็สิซื้อมาไว้อยู่
หาเอี่ยว
ประชาชนยังเท่าเก่าเบิดเลยแหละสิเป็นไผมาจากไสเขา
สหรัฐเด้เอาอยู่บ่
เขาก็เขาก็รักษาเบิด
อเมริกา อเมริกาพุ่นไปฉีดวัคซีนอเมริกานะ
คู่มื้อนี่ เห็นบ่หันลืมนะฮะจักสิเต็งอิหยังบาทนี่สองสี่เต็งต่ำละบาทนี่บางบางหนึ่ง
หมู่บ้านหมู่บ้านนี่เราก็บ่ไปเนาะ
เต็งหกเต็งหามาเต็งต่ำเด้อ
น้องหาจังค่อย
อืม
หกตีห้าไปต่ำ
หนึ่งสองสามเอามาใส่สี่ต่ำ
โอเค
แค่นั้นแหละ
เอาเปิด ขยับไปเนี่ยเดี๋ยวบ่เห็นอืม
ของไผ
ของเพิ่น
เขาว่าเอาหรอกตัวนี้
บ่เอาบ่พอแล้ว
อืม
ไม่คิดว่าเป็นของเพิ่
แม่นบ่
เอาแค่นี้
นไปถามว่าซั่นล่ะ
โอ้ยหกสูงข่อยสามใบหนบเจ้าใจายป๊าดโธ่
เต็งต่ำ
หกเครื่องคางเบิ่น
สามสามสองใส่สี่ต่ำบ่มีเด้อ
ตายสนิท
อืม
ตายสนิท
มันเต็งแล้วแต่เต็งต่ำหันได้สองกอง
ตายเบิดเลยสี่ห้าหก
เป็นสาม
อืมนอนอยู่ข้างๆแท้แหล่อยู่
นี่เป็น
เจ้านอนอยู่ห้องเจ้าต้องรักษาอีหลีได
แม่น
เขาห่มมื้อหนึ่งกลางคืนนี่เขาห้องกลางคืนกลางเว้นนี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเทื่อขึ้นไปได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันสิไปนอนเที่ยงแม่เที่ยงแม่กินยา แต่ยาก็บ่ได้แล้วมันเพราะว่ามันย้านความร้อน
เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบ
ร้อนได้เท่าใดแฮ่งดี ยิ่งร้อนยิ่งดี
เปิดประตูเอาบ่คุยนำหมู่
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
แต่กี้
มื้อนี้
ยี่สิบ
ข่อยบ่แม่น
มื้อนี้
เอ็ดยี่สิบสอง
สิได้ออก
มื้อนี้จั่งค่อยมี
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบ
สำนั่งอยู่นี่
มื้อใด
ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เก้าอี้กับหม้อหุงข้าวตั้งทับกัน
ไป
โอ้สองตำสามตำ
สามสี่มื้อจั่งค่อยแล่นหาห้องบัดนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังก็ต้องนั่งโฮะกว่าแบบว่ามันคิดเนาะ
ต้มเครื่องสมุนไพรเลย
นี่ก็คือกันเลยนี่มาเป็นเบิดถีบอยู่ป่าแถวน่ะ
สามสองสี่
ย้านมันมาหาเฮา
สามสามสองแม่นบ่
อืม
สองเม็ดเลย
เก็บอันนี้ไว้ได้ไดที่ก่อนมันสิเกิดเรื่อง
เนาะ
หนึ่งสองสามสี่
ไปบ่แน่เด้
เจ็ดแปดเก้าสิบพอบ่ได้เพราะว่าปากเบานี่
ข้อย เอาก็อันนั้นเด้อยู่ไปอันนั้นเด้อันนั้นไปน่ะเพิ่นยังว่าเพิ่นสิตรวจอยู่น่ะ
โอ้ยคันแก้ไป
หกสามนะเจ๊
คุมื้อก็อันตรายแล้ว
หกสาม
ข้อยก็ด่าให้แหล้ว อั่นหัวยังสิแล่นไปติข้อยว่าไอ้โหดผักมันบ่ตายญ้อนดอก
ไปหดผัก
ผักมันตายแล้วคนน่ะสิตายว่า
เสร็จหรือยัง
ว่าแล้ว
หกสี่ห้าสองหกสามหนึ่งสองสาม
เอาเมียนบ่ เดี๋ยว
สี่ห้าเอามาบ่ได้แหละ
มา
เต็งเต็งต่ำอันนี้เอามาผ่าปาก
อืม โอเค
ปากแตกบ่
อันเนี้ยน่ะเลือดแตกสะๆ
ปากแตก
หก
นั่นแน่
แตกอาญะบาดเทื่อนี้แตกอาญะเรียบร้อยเบิดเลยบัดนี้
หาสาม
หกสาม
หกสามห้าสามถูกเบิดเลย
หกสาม
ห้าสาม
หาสามสี่ใบ
อืม
เต็งห้า
ติงหาหมื่นหนึ่งสนะ
อืม
เดี๋ยว
หกใบ
หกใบบ่
อืม
หกใบ
เดี๋ยวข้อยจะนับให้
หกสูง
หกสูงสามใบ
หกสูงสามใบ
หมื่นหนึ่ง
เต็งห้า
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
สี่ใบ
สี่ใบ
หกใบ
หกใบ ตามนั้น
จำของไผของมันก็พอแล้ว
อืม
อืม
จ่ายเขาเจ้าเจ
หกสูง
thank you นะ
หกสูงสามใบ
thank you นะที่จ่ายให้
หนึ่งสอง สามหนึ่งสอง
เก้าใบเก้าพันพอดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
จ่ายเทื่อละแผล อันนี้หมื่นหนึ่ง
หกสูง
อ่าหกสูง
อันนี้หกสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หกสูงสามใบเอาไป
จ้า
แปด
เก้าพัน
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ถึงห้า
ถึงห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่หาเนาะ
ห้าสาม
หกเจ็ดแปดหาสามจังไป
หาสามสี่ใบ
สี่ใบสองหมื่นสี่รวมทุน
เก้าสิบที่หลายแต่สิบใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ผู้ละเหมาเนาะได้หลายแสน
หกสาม
หกสามหกใบ
หกสาม
เข้าห้องน้ำมื้อหนึงก็คือจังว่าได้ยินว่าแสนสี่แสนห้าพู้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห่วยเพิ่นได้
หนึ่งสอง
แม่นบ่
มาได้มาว่านเด้เพิ่น
สามสี่ห้าหก
แม่นบ่
ได้บ่ว่าน
เก้าสิบหนึ่ง
เออ
วันนี้เพิ่นเอามาคืนเพิ่นเอามาแจก
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม
แม่นบ่เจ๊
ว่าเพิ่นมานๆน่ะบ่มื้อวานเดี๋ยวเพิ่นหมานคักๆน่ะเฮ
สี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ
เออเมื่อวาน้เพิ่นหมาน
ย
จ้า
มื้อนี้เพิ่นแจกเพิ่นว่า
แสนสี่แสนห้า
เออเพิ่นได้มาหลายเพิ่นว่าใช้บ่เบิด
ว่าหรอกใส่บ่เบิด
เปิดละ
เพิ่นเด้อ
บ่แม่นใส่บ่เบิดคนเฮา
เย้
คนเฮาคันสิเล่นมันก็บ่ต้องย้า
เปิดละหลายเว้ย
ห้าสาม
นเสีย
เป็นแสนเป็นแสนเนาะ
ถ้าจะเล่นก็ไม่ต้องกลัวเสีย
เอาแนวใดก็เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ามือ
เอา น่ะ
ถ้ากลัวเสียก็ไม่ต้องเล่น
อืมแม่นอยู่ดอกเนาะเจ๊เนาะ
ก็ก็ย้านอยู่แต่ก็อยากได้นี่ล่ะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันไปทางคุณแล้วมันคลึกคลึก
อืม แม่น
ลึกลึกเคยได้หกคือบ่ลงหก
อันอัน
ของเจ้าหกบ่ค่อยมาเจสั้นนะหกเว้นตา
หาว่า บางหันมันก็ออกหกหาสามอยู่
หนึ่งสองสาม
บ่บ่ลงเสียใจเด้อ
เก้าสิบ
อืม
ตาเนี่ยไผบ่ลงหกเสียใจ
สี่
หกหกสองหกหกเอี่ยว
ห้าสาม
มาเอารถเจ้ามือนั่น
หก หกห้า
เอา
เจ้าใบเจ็ด
เดี๋ยว
ห้าหกใบ
หกใบ
หกหกห้าเด้อตาเนี่ยเต็มเครื่องเลยหกหกห้า
ใส่สองสี่ป่ะ สี่ต่ำ
เออลงให้มันครบตำเอียวบ่ลงได้อน่ะขาปองซอดออกปองซอด
ได้จังหวะ เอาตัวใดมาใส่จะจะได้ตำเอียว
กูพื้อตามหันเด้
คือไปเดี๋ยวสินะแต่เต็งว่ามันมีสามนี่
อีสาม
ฟังสบายฟังนี่ของไผ
มันข่อย
นี่เด้
แมน
เอาตัวเต็งกับพ่อ
หาสามกับแมนเจ้าเอาไปหันหกใบ
บ่เอาดอกตัวนี้เอามาเผื่อเพราะว่ามันมีสาม
มันก็หกใบ
ไป
เปิดหกหกหาเลย
เอา
นั่นทับหันแหม่
เจ๊เอ้ย
เอ้ยเปิดให้
เนี่ยทับวังยุตนาหันแหม่อื้อหันละ
จังหวะ
เอ้ยโอ้โหหาวะ
มันมา
ดำปื้อปื้อดำปื้อปื้อดำปื้อปื้อ
สอง สองแล้วก็ สาม
นั่นแน
หาสา
เรียบร้อย
่ห้าสามเต็ง
มสองเวีย
ซีเอซีเอซีเอซี
สามนะจ๊ะ
สามสอง
เอ
มา
สิบเอ็ดกินมาเด้อ
ออกมาก็ออกซะตัวที่โตรวด
หาสามสาม
บอกแล้วบอกแล้ว
กิน
อื
กินเบิดละ
ม
ตาเนี่ยสบายใจ
เต็งหา
เต็งห้าโอ้ยเต็ง
สบายใจ
บ่แมน
สาม
สามตำ
เต็งสาม
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นได้สามหมื่น
แล้วก็ห้าสามหกพัน
ได้หกหมื่น
ออกตัวเก่าหาสามที่ดี
หกหมื่นหก
ไม่อยากจะบอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกหาสามก็ออกหาสามอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ดีแล้วออกฉลาดเนี่ย คอยว่าเสียเงินเฮ้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามกันสองเม็ดจะต้องไปลงสามตำเม็ดหลาย
ไป
อันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าสามเนาะ ขอบคุณจ้า
เบิดไปละครึ่งแสน
เคลียร์กันแล้วยัง
เย็นแล้วแล้ว
เคลียร์แล้วแล้วกับชม ชมนะเจ๊โอ้ย เอารถเออคอยว่าสิเปิด
เปิดกระเป๋ารถเป็นหยัง
บัว
เอา
เนี่ย
อัน
หุ้ย
หกสาม
เซลอันนั้นแอร์อยู่
เอาโอ้ย
ก็จังจะซองเบิ่งเดี๋ยวก็ปานนั้น
หุ้ย
ก็เลยบ่
ก็ยังจะซองเบิ่งแล้วก็เป็นไรไปสิได้ซองเนาะ
บ่แน่ใจ โอ้ย
สามข่อยก็ไป
โอ้เจเสียของหมดเลย
สิบเอ็ดเร็วหนึ่ง
สิบเอ็ดไฮโลมา
สิบเอ็ดอีกแล้ว
ไม่กันเลยตาเนี่ย
อืมนวดให้แหน่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอืมนอนนอนไว้ดีๆ
กินหกคนที่เราแหละ
หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หาเอียวให้ในจำมือ
หกสอง
อ่าเอียว
หนึ่งสองสามสี่
อืมโอ้เป็นดี
หกหาเอียวกันตัน
หกสาม
หกสามอืมหกห้าเอียว
เต็งหกเต็งห้าเอาไปเต็งต่ำ
อืม
อืม
ที่เหลือมาผ่าปาก
โอเค
โต๊ดโต๊ดอะ
ยกเว้นแต่หาเอียวของ
ยกเว้นแต่หาเอี่ยวนี่เอาเบิด
โอเค รู้เรื่อง
ผ่าปาก
เปิดเฉลย
เปิด
เปิดกินเด้อคอหกหน่อยปาดเอียวอยู่ข้างคางเบิด
ผ่าปาก
หา หาสาม
หาสามสามสิบเอ็ดเอาไม่ก็ได้
ชีวิตอีกแล้วหาเอ้ย
ตัวเก่าตัวไม่ได้เต็งหาได้เจเด้อ
อืมมาเต็งสามก็ดีเลย
หาสาม
วงหนึ่งบางสมมาหา
หาสามนี่สามตาละเด้นี่
อืม
อืมเอาไม่ก็ได้ยังวะเต็งหานี่เจ๊ยักษ์แล้วบ่แม่นบ่
แม่
ยากไป
สามไปใส่เด้อ
เท่าไหร่เนี่ย
เมื่อหนึ่ง
หมื่นหนึ่งค่อยมาเต็งสาม
สาม
อันนี้เท่าไหร่เจ๊
หมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจียวขึ้นไปเมื่อเดียว
อืมเอาไปค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะสองดอกของไผ
เจียวมาอีกหมื่นหนึ่ง
เนี่ยอันนี้ทึดมัน
บ่ เจ้าก็สิบ่ให้ข่อยสิบ่ข่อยหมื่นหนึ่งข่อยก็ต้องได้สองหมื่นตัว
เจ้าเต็งยัง
โอ้ย
ฮะ
มักสามคักคัก
ที่ข่อยข่อยเต็งห้า
เอามาเต่งสามก็ได้วะ
อ่า
มันเต็งหามันไปใส่เต็งต่ำมันเด้
เอา
ทีนี้แต่สามนี่ปะ
เขย่าเอาสิบเอ็ดมาจากสิบเปิด
เล่นผู้เดียวซะ
สีเปิดแล้วก็เป็นปอบเท่านั้นเฮ้ย
เออเห็นแล้วเล่นผู้เดียวแล้วนะเจเนาะ
อืม
เล่นหาสามอีกแล้วนะเออ
อืม
ห้าสามสอง
เอาเต็งหามาเหยียก
ตานี่นะสิมาอยู่ดอกห้า
แค่เต็งเอียว
เอามาเต็งสอง
ห้ากับสี่สอง
เนี่ยบ่
อืม
ห้าสี่สอง
เต็งเอียว
ตีนมันสิจัง
ห้าสาม
ผู้มือได้เป็นอย่างเป็นแต่คิวเด้อ
อืม
ห้าใบ
ให้เป็นแต่ใดตัว
หกใบ
นิ้วมันยาว
อืม
อืม
โอเค รู้เรื่องแล้ว
เอามาหาสอง
ยางละห้าใบหาสองหาสามยางละห้าใบ
หาสี่สองนะตาเนี่ยสิบเอ็ดไฮโลอีกแล้ว
เปิดก็สวยก็สวย
เปิด เบิ่งดู
เปิดดู
ฟุ้งขึ้นมาหกซะละ
ลิ้นไปยัง
มันมีหกมีเอกหรอก
บ่ดิน
โอ
เออ นั่นแห้ละ
ยสี่สอง
โอ้ยหาบ่มาแหม
อืม
เนาะหาคือบ่มา
ต่ำ
คอยอ่านหาสี่สองกิน
อืม
นี่แหละ
ตำเอียวกิน
มีต่ำ
เอียวกิน
เต็งเอียว
สามเอียว
สองเอียวกิน
กิน สองเอียวกิน
อืม
เต็งสองเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืมอืม
เจ้าเล่นหยัง
หนึ่งสองสาม
ต่ำ
สี่ตำดิ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
เอียว
จะเล่น
ห้าสิบหกเจ็ด
เอียว
สามเอียวสามตำสี่เอียวสี่ตำ
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอา
ยี่สิบ
อันนี้หกใบ
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองไป
เสียสองหมื่นว่าตัน
นานเห็นบ่
เต็งต่ำ
เอาได้กิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบใบ อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
คือหิวข้าวแห้งจัง
กินตัว
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ไปสี่ทำ
อีจำ
ไอ้พระเอกเจ้าอันเก็บเม็ดอันลูกอันไว้ไงเจ๊ย้อนพังดากเจ้าคนน่ะเม็ดนึงอ่ะมันเลยมันเลย
เหนียว
สี่สอง
อิหยัง
มันโยนเม็ดขนมเหลนบ่แซ่บหรอวะ
สมปลาหน่อยยาฝากมาให้ตั้งแต่เมืองนอก
เอา
ย่า
ฟัง
ยาฝากมาให้แต่เมืองนอกหิวบ่
สองโอเค
เก้า
บ่มีผักกินบ่มีบักเขือบักเขียจำไว้จักหน่อยหนึงจะสิหาเงินต่อ
สิบ
สี่สอง
สวกสวก
อย่าดื้อได้ติลูกกินบ่ต้มก็ต้มให้มันกินซะนะปอดมันอืมเออมันเค็ม
เอาคือพักอะไรนั่นสิ
อืมบางหันไฮโลออกต่ำตัวเดี๋ยวว่าไฟลงเฮ้อ
เอาเงินออกเนี่ยเอาเปิดเจ้าอยู่ไก่ลิ้น
เอาเอา
เปิด
สี่ห้าหกอุ้ยหก
เฉลย
เสีย
สี่สี่
เฮ้ย
สี่ห้าถือตัวหัน
สี่ห้าห้า
เปิ้นได้ได้ผู้เดียว
เออเต็งสี่สี่ห้าสี่ห้าหก
เสียโอ้ยหกออกมาละ
สี่ห้าเท่าไหร่
อืม หกใบ
หนึ่งสองสามสี่
หกใบเบิดแล้วคนเบิ่ง
หกใบ
ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาไป
ดีสิ
อ่า
เก่งเก่งเก่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคือมีเก้าใบ
สิบใบ ดูหอดสิบว่ะนะ
เราบ่นับเกินก็นับขาดแล้วเราหัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้ยตายไว
สิบมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตาย
ขาดทุนเด้
เจ็ดแปดเก้า
ขาดทุนเลย
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ออกงามเนาะสี่ห้า
เต็งสี่เนาะเอาบ่เต็งหาได้สองเม็ดพุ่นน่ะ
ข่อยยังเต็งหกคนตัว
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
เอ
กันกาตัวอยู่ห้องนั้นอาทิตย์เดียวก็หกคนมันเฮาอยู่ดูแดดตัวนี้
อ
เนี่ยดูบ่มันสิดูบ่
นะ
ต้องอดต้องทนนะ
อ่ะฟัง
ห่วยเล่นอะไรเดี๋ยวนี้
อืม
ดับเจ้าสูบบุหรี่นี่นั่นให้โรคปอด
มาค่ะ
ตำ
เอาตามแล้ว
ย่างเมื่อห้องจะจอบจอบเขาห้องปุ๊บเลยเด้อ
บ่ไปไกลแล้ว
เขาห้องปุ๊บเลย
อืม
ก็ได้ยินเสียงไฟก็
ตานี่ทุ่มทุนสร้างตานี่เอาสิเอาเปิดเข้าบาทดิ
เอาเฉลย
เดี๋ยวกินกันได้เป็นบ่
ก็กินจะมือแล้วเนาะจะมากินกันยังไง
ห้า
หก
หกห้าหกหกตา
เอาหก
เป็นยังสั่งวะ
ทุ่มทุนสร้างกินไม่ใช่จีคือบ่มาลงนำอ่ะ
ป้า
หกสาม
เอ
โอ้ยแต่ก็น่าอยู่แล้วก็
เม็ด
้ยโดนๆจังสิได้จังซี่แหละนะเจ้เจ้า
เต็มหกหกสูง
ข่อยจะให้เมียบ้านแล้วเด้อบัดนี้
คือบ่มาลง
หกสามเม็ดหนึ่งเด้
เต็มหกหกสูงแล้วข่อย
เจ้ามือไปส่งข่อยเมียบ้านได้เด้อ
เดี๋ยวจะมาส่งหรอก เดี๋ยวจะจ่ายค่ารถหรอกจากพัน
ทุ่มทุนสร้างว่าซั่นข่อยก็สิกลับบ้านเกิดพุ่นละไป
จับ
เอา
แอว
เลย
ไปไป
ฟัง
จับตัว
ไปแอวอันขายหน้าก่อนเอาไม่เอาไม่โหโหบ่ดีหกเดี๋ยวละหนึ่งสองสามสี่
ต้องเหลือแล้วหกนะ
เราเห็นเส้นเขาแล้ว
เออต้องเหลือแล้วหกอ่ะ
หกสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกสามเม็ดแล้วเนี่ย
เอาทำนั่นล่ะ
ว่ะ
เอาเฉลยมาเนี่ย
บ่ทุ่มมาได้ตานี่บ่ทุ่มปันใด
หกสามเม็ดพอหก
หกมาแล้วหกห้า
หกหกห้า
หกนั่
หก
โอ้
น
ย มาสองเม็ดแล้วมาที่นี่คอย
เอาขึ้นเราไปดิเอาขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้ว
โอ้ย
อย่าทวม
หกสองมาให้บ่
อย่าหาทำสิ
หกสองมาให้บ่จังสัน
อย่าหาทำอย่าไปไหน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
ได้
คุณเอาไป
อันนี้เป็นหกก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เออ หกสองเม็ด
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไปเต็งหก
อ่า
มาหลายโพดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สอง
สั่งข้าวสาร
เอาไป
มา
เจ๊ข้าวสารขึ้นได้โลสามสิบสองเอาอยู่บ่หัวห้าสิบก็จะเอาเก่าแล้ว
ขึ้นมา บ่บ่ได้เศร้ากินเนาะ
เขา
เขาแพงบ่กินดอกก็ติ
อืม
นะฟัง
เอาคือเก่าเลยวะ
มาอีกแล้วหกมาอีกแล้ว
หกสามเม็ดหกสองเม็ดหกเม็ดหนึ่งด้วยบาท
หกมาอีกแล้วหกมาอีกแล้ว
สีสอง
หกเม็ดหนึ่งละบาทนี่
อืม
หกเม็ดหนึ่งเลยอะ
อืม
เต็งหกไว้
หกเต็งหกอีหลี
เต็งหกนี่แหละ
อืม ต้องเหลือละ
เอามาปะเอาเอามาประเทศใดจะสื่อให้
ไม่สิบ่ดีดดองดองพุ่นติ
หกย่างมาหกสามอ่ะ
จะแถลงกินกาแฟหอนต่อ
หกสี่สองเปิดครับเปิด
เดี๋ยว
เอาเฉลยสิมีอีหลีบ่
เฮ้ย
เปิดเอาเด้อ
หกข่อยก็จังเขย่าหนีล่ะ
หกสามโตไปจัก
เขย่าหนีไปแห้งล่ะ
นี่นี่
หก ห้าเอียว
หกหาเอียว
โอ้ย
จะได้ละเถอะ
หกเอียวเต็งหก้
สิงเด
ผมคือเห็นแน่น่ะ
ใส่หกสูงแล้วก็แล้วเนาะ
โดนอีกแล้ว
สิบใบคนละสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบขาดทุนบ่หลายหรอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจะใบเนี่ย
มันดังป๊อกป๊อกแป๊กแป๊ก หกคนเดียวนะ
หกใบจ้า
หกใบ
จ้า
โอ้ย ขาดทุนอยู่
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะไป
ถึงเรียบร้อยมามาอีกจากตามมันกันนะ
เออนานเลยเจสั่งบ่ได้กินน้ำเจเว้ย
เอาจากบาทก่อนนะ
เพิ่นเอาหกนี้แล้ว
ยังยังคนยังลงมา
เพิ่นเอาหกนี้แล้ว
เอ้าบ่ลงละติหก
เจ้าเอานี้เลยเนาะ
สิบเอ็ดไฮโลเนี่ย
สิบเอ็ดไฮโล
แต่ใส่หัวแกนมาจะมันมีความสุขมันบ่ดำบ่
เอาตะกี้บ่ใส่สบะ
หนีหกเดี๋ยวบ่ได้เด้อเงินน่ะเปิดเฉลย
มันดำหัวนั่นมันเด้
เปิดครับเปิดเปิด
หัวบัวมัน
นี่แหละบ่
ยังบ่ทันลิ้น
นี่แล้ว
นี่แหละบ่
ลิ้นแล้วบ่ลิ้นแล้วก็เปิด
นี่จนสิยกแล้ว
ลิ้นแล้วก็เปิด
อีหยังก็ สี่
หนีหกบ่ได้เงิน
นั่นแน
สามเอียวอ้าสี่สามโอ้ย
หนีหก่บ่ได้เงินบอกแล้ว
ได้ติ่งซีอยู่
อีหยัง
<laughs> บอกว่าอย่าหนีหก
หกสี่ตาแล้ว
เออหนีไปเองหนึ่งสองสาม
ขาดทุนตั้งหก
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้หกอยู่เขา
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งเนาะ
เขา
แมน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวหนีหกบ่ได้กินยังวะ
เสนอ ออกจาก
เออ
อาการหนีไปเอง
สี่.